สวัสดีครับสำหรับสมาชิกพิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปนะครับ เกี่ยวกับการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้หรือเรียกว่าการแก้หนี้นะครับกับธนาคารกรุงไทยนะฮะ ซึ่งเป็นลูกค้ารายล่าสุดของผมนะครับ ซึ่งทีมงานผมเพิ่งไปเจรจากับกรุงไทยมา แล้วก็ได้แนวทางใหม่นะครับสำหรับกรุงไทยนะ ก็ต้องบอกว่า เคสนี้นะครับเป็น สินเชื่อธุรกิจนะครับ วงเงินค่อนข้างสูง นะครับ แต่ไม่บอกวงเงินละกัน แต่ว่าลูกค้ารายนี้ของผมเนี่ยนะครับ มีสินเชื่อนะครับกับธนาคารกรุงไทยเป็น รูปแบบวงเงิน โอ ดี นะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> เตรียม ข้อมูลมานะ ก็คือลูกค้าผมรายนี้มีวงเงิน โอ ดี อยู่สองวงเงินนะครับ แล้วก็มีหลักประกัน เป็นที่ดินเปล่าเป็นกลุ่มๆกลุ่มนึง เกือบร้อยไร่ อีกกลุ่มนึงประมาณ ห้าหกสิบ ไร่ คือพูดง่ายๆเป็นที่ดินเปล่าทั้งสองกลุ่มนะครับ เป็นหลักประกันเป็นที่ดินเปล่าทั้งสองกลุ่ม นะครับ แล้วก็มีวงเงิน โอ ดี อยู่สองวงเงิน ก็คือ อ่า หลักประกันหนึ่งกลุ่ม ค้ำประกัน โอ ดี หนึ่ง หนึ่งวง ในอีกหนึ่งกลุ่มก็ค้ำประกันสองวง เอ้ย มีอีกหนึ่ง คือพูดง่ายๆมี มีวงเงินสองวง <laughs> พูดไปพูดมาแล้วงง นะ มีวงเงินสองวงนะ หลักประกันสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เป็นสองแปลงใหญ่แล้วกัน เอาอย่างนี้แล้วกัน นะ ทีนี้นะครับ ลูกค้ารายนี้นะต้องบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยในการ ชำระหนี้มาพอสมควรแล้วนะ โอ ดี ก็พูดง่ายคือเต็มวงเงินมานานมากแล้วนะครับ ก็แทบจะไม่หมุนแล้วล่ะนะครับ เรียกว่า โอ ดี ตาย ตายไปเรียบร้อยแล้ว จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน ไม่มีประโยชน์นะ โอเค เอ่อ เคสเนี้ยผมก็มารับงานเมื่อประมาณสักหลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับ หลายเดือนที่แล้วแล้ว แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าเพิ่งค้างชำระหนี้ได้แค่สองเดือนนะ เอ่อ แต่ลูกค้าเนี่ยคือหลังจากที่เจอกันแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดจ่ายยังไม่ คือ <coughs> เอ่อ มาใช้บริการ Antonio ของเราแล้ว แต่ยังไม่ ยังไม่ <laughs> ยังไม่ทำตามแผนที่เราแนะนำนะ ก็ ก็เลยลากไปเดือนสองเดือนนะ ก็เลย คือพูดง่ายเสียดอกเบี้ยไปฟรีๆอ่ะ นะ สุดท้ายก็ เออ ไม่ไหวแล้ว อ่ะ ผมเอา ผมบอกให้พี่หยุดจ่ายตั้งนานแล้วนะ หยุดไปเลยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็หยุดละนะ สองเดือนไม่จ่ายนะ ก็มีเงินดอกเบี้ยมันก็รันไป นะ โอเค ว่าวัน ณ วันนี้นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะฮะ ก็ขอเข้าพบนะฮะ เราก็ไปพบที่ สำนักงานสาขาหนึ่งของธนาคารกรุงไทยแล้วกัน แต่ว่าเคสนี้เป็นเคสอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ทีมงานผมก็ไป ผมไม่ได้ไปนะวันนั้นผมไปต่างจังหวัด <coughs> นะก็ส่งมือดีของเราไป เรา ในการเจรจาหนี้ครั้งแรกที่พบกันเนี่ยต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องเสนอแผนอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องเสนอแผนอะไรเลย บางทีแผนที่เขาให้เรามาอาจจะดีกว่าที่เราจะเสนอด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราขายของนะครับ จะไปซื้อของ อ่าลดได้เท่าไหร่แม่ค้าบอกว่าพ่อค้าบอกพี่จะซื้อเท่าไหร่เอาคุณจะลดได้เท่าไหร่ <laughs> นะ อย่างนั้น คือต่างคนต่างยังไม่เปิด นะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเป็นผมเป็นพ่อค้าเนี่ยผมจะถามว่า แล้วเท่าไหร่ที่พี่ซื้อแล้ว จบเลย <laughs> นะอย่างเวลาตอนผม ขายขายบ้านขายคอนโดเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ลูกค้าถามลดได้ตั้งสมมติเราตั้งไว้ห้าล้านเนี่ยลูกค้าถามว่าลดได้เท่าไหร่นะ เราถามว่าเอาราคาเท่าไหร่ที่พี่ซื้อเลยอะครับ เอาว่าราคาที่พี่ไม่ต้องต่อผมแล้วอะพี่เสนอมาเลยครับถ้าผมขายได้ผมขายเลย อ่าแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าผมบอกพี่ไปแล้วพี่จะจบหรือเปล่าเออเอาเป็นว่าพี่ต้องการเท่าไหร่พี่บอกเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้ว <laughs> เราจะรู้แล้วนะเหมือนกันในการเจรจาหนี้นะครับไปครั้งแรกไม่ต้องไปคุยอะไรเยอะนั่งฟัง ถาม ไม่ใช่เขาถามเราเรากลับเป็นฝ่ายถามเขาด้วยซ้ำนะช่วยอะไรผมได้บ้าง ผมเป็นลูกค้าคุณมานานแค่ไหนแล้ว นะดอกเบี้ยที่ผมจ่ายคุณไปนานแค่ไหนแล้วคุณช่วยอะไรผมได้บ้าง นะผมให้ดอกเบี้ยคุณไปนานมากแล้วนะครับเออคุณได้ดอกเบี้ยผมไปเยอะมากแล้วแล้วผมก็เป็นลูกค้าที่ดีกับคุณมาตลอดคุณช่วยอะไรผมบ้างคุณจะเสนออะไรช่วยเหลือลูกหนี้ได้บ้าง คุณเป็นธนาคารรัฐเนี่ยนะครับนโยบายของธนาคารรัฐตอนนี้คือรัฐบาลบอกว่าให้ช่วยลูกหนี้คุณช่วยอะไรผมบ้างนโยบายคุณมีอะไรใหม่ๆบ้าง ถามเขาถามเขาถามเขาไม่ใช่ให้เขามาถามเราเราต้องถามเขากลับ นะการเจรจาแก้ไขหนี้ในช็อตแรกควรจะเป็นอย่างนี้อย่าไปแบบตุ้มตามตุ้มตามปล่อยหมดไม่ใช่นะการเจรจาหนี้ครั้งแรกเอาแค่บอกว่า อย่างเชิงนะอย่างที่ผมบอกผมเคยพูดในคลิปหลายคลิปเคยสมัยก่อนเคยดูมวยราชดำเนินเตะเตะพับนอกสะกิดสะกิดกันน่ะนกสองยกแรกไม่ทำอะไรกันเลย เตะกันไปเตะ สะกิดสะกิดกันไปสะกิดกันมา ก็ไปไปบางครั้งแรกนี่ก็สะกิดกันไปสะกิดกันมาเขาก็พรั่งพรูมาเรียบร้อยกรุงไทย ซึ่งถ้าทำได้ตามนี้โอเคเลย อย่างนี้สรุปอย่างนี้กรุงไทยบอกว่า ให้ล้มวงเงิน โอ ดี ไปเลยนะครับแล้วแปลงเป็นเงินกู้อ่า การล้มวงเงิน โอ ดี แล้วแปลงเป็นเงินกู้ในความหมายคือ <coughs> ถ้าถามว่า มันทำให้เราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นไหมเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นครับ หลายคนจะงงงงยังไงคืออะไร โอ ดี เนี่ยมันก็เหมือนบัตรเครดิตอะนะครับ เอ่อคุณใช้ไปใช้มาใช้ไปใช้มาคุณก็จะจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนทุกเดือน มันไม่ลดหนี้มันไม่ลดอยู่แล้วหลายคนชอบบ่น มีวงเงิน โอ ดี แล้วดอกเบี้ยไอ้หนี้มันไม่ลดเลยก็ไม่จ่ายต้นจะไปลดได้ไงจ่ายแต่ดอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อวงเงิน โอ ดี เนี้ยนะครับเราก็เขาเรียกว่า ล้มไปเลย นะล้มไปเลยนะครับ <coughs> แล้วแปลงเป็นเงินกู้นะครับการล้มวงเงิน โอ ดี แล้วแปลงเป็นเงินกู้ถึงคุณไม่ล้มคุณก็ต้องล้มคุณคือคุณล้มด้วยตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะ โอ ดี มันตาย โอ ดี มันตายไปเรียบร้อยแล้วมันไม่หมุนมันไม่เดิน โอ ดี มันตายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ มันไม่เดินแล้วนะ ล้มวงเงิน โอ ดี นะครับแล้วก็แปลงเป็นเงินกู้ นะ เอ่อการล้มวงเงิน โอ ดี เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะผมต้องขออภัยผม พูดพูดคลิปแบบไม่มีสคริปต์เท่าไหร่ผมจะวนนิดนึงนะ คือถ้าเกิดคุณมีวงเงิน โอ ดี เป็นเรื่องปกติเนี่ยคุณต่อให้เป็นวงเงิน โอ ดี ที่มันตายไปแล้วคือธุรกิจคุณไม่หมุนแล้วคุณไม่มีเช็คเข้าเช็คออกเงินไหลเข้าไหลออกนะ คือคุณจ่ายแค่เดือนละครั้งคือดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเรียก โอ ดี ตายแบบนี้ถ้าเกิดคุณเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ดีเพราะว่าคุณจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย นะแต่ว่าต้นมันก็อยู่งั้นนะครับไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณล้มวงเงิน โอ ดี เนี่ย วงเงิน โอ ดี ที่ล้มลงเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นคุณต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกให้หมด นะครับคุณต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกให้หมดแต่ว่าเคสเนี้ยนะครับคือมันสำคัญอยู่ตรงนี้